สวัสดีครับบทเรียนต่อไปนี้ผมจะแนะนำเรื่องฟังก์ชัน ที่อยู่ที่เมาส์ คลิกขวานะครับ เนี่ยเมาส์คลิกขวาอย่างนี้นะ เรามาคลิกขวา ผมอยากให้จำพวก shortcut ต่างๆ ที่ตรงนี้ shortcut ที่ใช้บ่อยเนี่ยอย่างเช่น clef เปลี่ยนกุญแจ นะ chord symbol ก็คือพวกใส่คอร์ดต่างๆลองยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเนี่ย instrument อ่ะถ้าเรา สกอร์นี่เป็น brass quintet ใช่ไหม ถ้าเราจะเพิ่ม เครื่อง brass สมมติว่า เราอยากได้เป็น brass ensemble กดตัว I shortcut คือตัว I นะ กดตัว I ปุ๊บ หน้าต่างก็จะขึ้นมา อย่างนี้เราก็เลือก category นี่เป็นอะไร woodwind เราก็เลื่อนมาที่ brass สมมติว่า เราอยากเพิ่ม horn ขึ้นอีกแนวหนึ่งเราก็กดให้มันเป็นในเงาสีเทา Add to score horn ก็จะเพิ่มขึ้น อีกแนวหนึ่งนะ เราก็จะสามารถ ปรับขึ้นปรับลงได้อ่ะเราต้องการให้ horn มาอยู่ใต้ทรัมเป็ตแล้วก็กด down ลงมานะ down ลงมา ลงมาอย่างนี้ ก็อยู่ใต้นี้แหละอ่ะถ้าทรอมโบนเราอยาก เพิ่มทรอมโบนให้ อีกหนึ่งแนวเราก็เลือกทรอมโบน add to score bass trombone แล้วก็ add ไป euphonium ก็จะมีทั้ง euphonium bass clef in C bass clef baritone นะ เราเลือก bass clef ที่เราใช้กัน ตุ่มนะกดโอเค นะเอาเขาก็จะถามว่า เนี่ยเราสามารถย่อขนาดได้ ให้มันพอดีได้เนี่ย เราจะต้อง เขาถามว่าจะทำเลยไหม ถ้าทำเลยเนี่ยก็ไปที่ layout start size นะ ปรับเปลี่ยนได้อ่ะ ผมยังไม่ทำก็กด no ไปก่อน อ่ะก็จะขึ้นมานี่หน้าต่างที่เราเพิ่มขึ้นมา เพิ่มเครื่องนะครับ ตามที่เราเพิ่มเลย ทีนี้ ดูคลิกขวาอีก ดู ถ้าเรา อยากได้ทรอมโบนหนึ่งเป็นกุญแจ โด alto เอ้ยโดเทเนอร์ทำยังไง เราก็ไปที่ clef shortcut คืออะไรตัว Q เราก็หาตัว Q นะ Q อยู่ตัวนี้ กด Q ปึ๊บหน้าต่าง กุญแจก็จะขึ้นมา แล้วก็เลือก Treble Bass Alto Tenor Trombone เราก็ใช้ Tenor เราก็เลือกไปที่ First Trombone กุญแจก็จะเปลี่ยน ทีนี้ ถ้าเราจะใส่เป็น first horn second horn ทำยังไง แล้วก็กด 1 ที แล้วก็กด 2 ที ดับเบิลคลิกไปด้านหน้าที่คำว่า horn ตัว H แล้วก็กดพิมพ์เลย 1 st มาเปลี่ยนภาษาก่อน 1 st ก็พิมพ์ไปเลยนะ เราก็จะได้เป็น first horn second horn first trombone second trombone นะครับด้านขวามือมีอะไรที่เราจะต้องเรียนรู้อีกพวกเทคต่างๆนะเทคก็มีอะไรพวกเนี่ย expression ต่างๆ Ctrl E เช่นพวกอะไรบ้าง พวก Dynamic สมมติว่าเราจำ Ctrl นี้นะ Shortcut Ctrl E เราเลือก Ctrl E เราทำให้สมมติว่าเราอยากใส่ให้ทำเป็ดนะ เราต้องทำให้ทำเป็ดสีน้ำเงินก่อน อย่างนี้ แล้วก็เลือก Ctrl E ปุ๊บมีที่ให้พิมพ์แล้วกระพริบ แล้วก็กดเมาส์ด้านขวา shortcut ต่างๆก็จะขึ้นมาผู้ dynamic เราก็จำไว้ P นี่คืออะไร Ctrl P F Ctrl F ถ้าเราต้องการให้เป็นเปียโนเราก็กด Ctrl P นะกด P ไปก่อนสมมติว่าเราต้องการ Pianissimo 2P กด Ctrl P 1ตัว Ctrl P Dynamic ก็จะขึ้นมาเป็น 2P Pianissimo 3P โอเคนะถ้าเราต้องการ Dynamic Change ตรงนี้ กดลูกศรให้เป็นสีน้ำเงินก็ได้นะ กดหัวมันเป็นสีน้ำเงินแล้วก็กด Ctrl E ตัว E ถ้าเราต้องการเปลี่ยนให้เป็น Forte เมื่อกี้คือไง Ctrl F Forte กด Ctrl ค้างแล้วก็ตัว F ตัวนี้นะ ตึ๊กก็จะกลายเป็น Forte 2F Fortissimo นี่คือลักษณะ expression เราต้องจำนะ ตรงนี้คือ text นี่ shortcut อยู่ตรงนี้ เทคนิคคืออะไรบ้าง เทคนิคก็จะเป็นพวก ใส่ mute ไหม อะไรต่างๆ อ่ะ ลองดูนะ Ctrl T ปุ๊บ ก็จะเกิด เส้นกระพริบที่ด้านบนตรงนี้ ลองกดเมาส์ด้านขวา จะขึ้นเลยบ้าง Arco สำหรับเครื่องสายไวโอลิน con sordino ใส่ mute divisi การแบ่งนะ mute อ่ะ เราใส่ mute ไปปุ๊บ ก็จะขึ้นว่า mute ตรงนี้นี่เราสามารถพิมพ์เองได้ พิมพ์เองได้นะ เราพิมพ์อะไรเองก็ได้ Senza con sordino ขี้เกียจพิมพ์แล้วก็เมาส์ด้านขวา senza sordino นะ ก็เอา mute ออก แนะนำประมาณนี้นะครับ